เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 ระยองได้จัดพิธีส่งมอบระบบประปาบาดาลพร้อมอาคารปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดและอบรมใช้การบำรุงรักษาระบบประปาบาดาลและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศค่ะ นายสุพจน์ เจิมสวัสดิพงศ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นประธานในการเปิดการอบรมการใช้และบำรุงรักษาระบบประปาบาดาลและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศปีงบประมาณ 2556 พร้อมกับส่งมอบระบบประปาบาดาลพร้อมอาคารปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดและอบรมการใช้การบำรุงรักษาระบบประปาบาดาลและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนที่ดำเนินงานในปีงบประมาณ 2556 ซึ่งเป็นโครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 จังหวัดระยองได้รับผิดชอบพื้นที่ 6 จังหวัด คือจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 35 โรงเรียน ซึ่งในการอบรมในครั้งนี้ได้มีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์มาให้ความรู้ความเข้าใจกับการใช้ประโยชน์และบำรุงรักษาระบบของโครงการให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทางด้านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สร้างความเข้าใจให้กับสถานศึกษาหลังจากที่รับมอบโครงการจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการใช้และบำรุงรักษาระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำให้มีระยะเวลาการใช้งานของระบบให้ยาวนานมากขึ้นโดยให้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมกับสถานศึกษาชุมชนในพื้นที่ในการบริหารจัดการตามหลักวิชาการให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดในโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศจำนวน 30,000 กว่าโรงเรียนเนี่ยซึ่งจากการสำรวจของทางกระทรวงศึกษาเนี่ยก็มีโรงเรียนที่อยู่ในขั้นวิกฤตที่ต้องดำเนินการ 2,000 กว่าแห่ง นะซึ่งทางกรมก็ได้ ดำเนินการโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2552 นะฮะ ดำเนินการไปแล้วประมาณ 2,000 แห่ง นะซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับสถานศึกษาในเรื่องส่งเสริมเรื่องของการศึกษาของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีเพราะว่า จะมี น้ำบริโภคอุปโภคนะอย่างเพียงพอแล้วก็เป็นน้ำที่สะอาดมีคุณภาพแล้วก็สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้นะซึ่งจะเป็นประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของกรมเองก็ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการ ถ่ายทอดความรู้นะฮะให้กับทางบุคลากรทางนักเรียนนะซึ่งจะเป็นเครือข่ายที่สำคัญในเรื่องของการ อนุรักษ์แล้วก็พัฒนาน้ำบาดาลให้ใช้ได้อย่างยั่งยืนครับก็หลังจากที่ส่งมอบนะก็มีการฝึกอบรมในวันนี้นะเพื่อให้สามารถดูแลระบบได้เป็นอย่างดีให้สามารถใช้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีความคุ้มค่านะ ก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกโรงเรียนที่ร่วมโครงการนี้ ซึ่งจะได้สามารถนำไปในเรื่องของการ บำรุงรักษาในเรื่องของการใช้ระบบนะแม้แต่เรื่องของการต่อยอดนะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนหรือแม้แต่การ ผลิตเพื่อจำหน่ายในราคาถูกให้กับชุมชนใกล้เคียงเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายของชุมชนและแก้ปัญหาในเรื่องน้ำสะอาดให้กับชุมชน ก็คาดว่า โครงการนี้จะมีความยั่งยืน เพราะมีได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับการฝึกอบรมนะแล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็มีเรียนรู้แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะใช้ประโยชน์จาก สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ทางรัฐบาลทางราชการได้ ทำไว้ให้ครับผม